สบายดีทุกคน มื้อนี้ สิพามาเบิ่ง การหมางเวที เบิ่งแดด โคตรฮ้อนเลย ได้ ฮ้อนๆเผ็ดๆ สู้ด้วยท่อมเย็น ทีมงานเหล่าเซียนมื้อนี้ทีมงานเหล่าเชียนเลย
พี่น้อง การม้างเวทีของเฮาก็เสร็จสิ้นแล้ว ได้เวลา
เติมพลัง
สดชื่น พี่น้อง ต้มเสก